ยากขนาด จี ดี พี จีดี
อ่าอ่าบ่เป็นหยังฟังไว้ก่อนเดี๋ยวจะมีผู้เฉลยอยู่ดอกเดี๋ยวสิมีไฟขั้นตอบให้ไปยายสอนไปไว้ดีละอ่าคุณธนพลจากกรุงเทพเบาปุ๊บมาเลย
พี นี่แหละครับ อ่า คุณธนพล
คุณเสือสวัสดีครับคุณธนพล
ครับ สวัสดีครับอาจารย์ทั้งสองผู้เจริญครับเจ้าหน้าที่ผู้รับเชิญรับสาย
ครับ ครับ
ครับผม
เอฟซีเบิ่ง
ครับ
ในตลวดครับเมื่อนี้รายงานสดจากกรุงเทพกทมว่าถนนโล่งค่ะคันเป็นเนี่ยนี่จักเดือนนี่ผมว่าห่างแท้ๆกรุงเทพ
ครับ
ผมก็เดินทาง
พี่น้องเมื่อบ้านครับ พี่น้องกลับบ้านครับวันครอบครัววันเน่าวันสงกรานต์
คือผมผมเดิน
ครับ
ข่าวโจกไทซีมาแถวไอ้ศรีนครินทร์มาคลองตันพี่น้องมาเฮ็ดเวียกนะ
ครับ
ถือว่าถนนบ่ค่อยจะมีรถมีเรืออ้าวสวัสดีครับตรงเทศกาลมื้อนี้ก็ถือว่าเป็นตรงเทศกาลปีใหม่ไทยสงกรานต์ไทยหนึ่งเดียวในโลกนะครับมื้อนี้ตรงกับขึ้นเจ็ดค่ำมื้ออื่นกับวันพระนะครับ
ครับ
ผม
ครับ
ก็พี่น้องชาวไทยเฮาชาวพุทธมาบ้านก็อย่าลืมไปทำบุญตักบาตรพาพ่อพาแม่ไปนะครับบางเทื่อพ่อแม่ผมอยู่ผู้เดียวสีแม่ผมอยู่ผู้เดียวเพิ่นก็ท่าได้ท่าลูกท่าหลานเมื่อบ่ได้เมื่อครับเพราะว่ามันยากหนึ่งเฮาก็ยากนำเวียกนี่ล่ะลางานบ่ได้เนาะยากนำหน้าที่การงานเนาะ
ครับ
ฝากคำสุภาษิตไว้คำเมื่อในวันพระธัมโมหเวรคติธรรมจาริงครับมันบอกว่าธรรมรักธรรมย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรมนะครับ
ครับ
ครับผม
ครับ
ช่วงนี้ก็มีข่าวข่าวเรื่องพระสงฆ์องค์เจ้านำแน่ผมอยากจะเตือนสติของพี่น้องชาวพุทธว่ามันเป็นเรื่องของส่วนบุคคลนะครับอย่าอย่าติดไปเหมารวมหรือว่าอย่าติดเอาถอดใจ
ภาษีส่วนร่วมครับ ครับ
อ่ายกเอาถอดใจกับการนับถือพระพุทธศาสนามันเสื่อมบ่เสื่อมหรอกครับยังคือเก่าล่ะบ่อยู่กับใจกับจิตกับใจใครใจมันนะครับ
ครับ
ครับ
พวกเขาเฮ็ด
ครับ
บ่ดีมันก็เป็นเรื่องของส่วนตัวเขาส่วนบุคคลนะครับ
คุณ คุณธนพล
เอ้าครับผม
บ่ขึ้นฮอดเราเสือโกกบ่ปีนี้บ่ได้เอาบ่ได้เอาผ้าป่ามาเนี่ย
โอ้คิดฮอดซุมื้อซุ คิดฮอดเบิดคิดฮอดเพราะว่าแต่เราซื้อคิดฮอดเมืองอุบลเพราะว่าบรรยากาศบ้านเฮามันอากาศดีครับผมก็อยู่ช่วงหนึ่ง
ครับ
มาอยู่ช่วงหนึ่งสักห้าปีเนี่ยหลังจากสึกออกมาแล้วผมอยู่ได้ห้าปีผมกลับโรงถูกนะครับ
ครับ
ครับ
อากาศที่ว่าอากาศได้กระสู่อากาศบ้านเฮาบ่ได้ดอกตามที่เคยไปนั่นนะบ้านเฮาเนี่ยไปอยู่ไสก็ได้อากาศดีไปนั่งอยู่ห่มไม้น้ำงัวน้ำควายเบิ่งแนมไปสุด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 ใส่หูใส่ตาดีอยากไปเที่ยวน้ำก็ไปครับไอ้ทั้งผมลืมประชาสัมพันธ์เรื่องทั้งอุบลเฮาประชาสัมพันธ์หม่องเที่ยวสถานที่แห่งหนึ่งบ่เป็นบ่ค่อยเห็นได้บอกกันเรื่องไอ้ภูกระแต
อยู่หม้องไหนครับอยู่หม้องไหนครับ
ครับผู้ภูกระแตครับไปทางเรือที่บุญเป็นทางสิไปเขื่อนศรีนครินทร์
อ๋อ ภูกระแต
อยู่แถวใดนะ
ครับภูกระแต
เขื่อนสิรินธร
บ่ค่อยคุ้นปานใด
เลยเขื่อนสิรินธรไป
ครับผมกับแม่นๆครับ
ครับ
บ่
เป็นที่ไปถ่ายเขื่อนก็คือว่าอากาศดีอีกอย่างนึงไปเรียนหนังสือ
อากาศดีโล่ง
อืม
ครับอ่ากับเรากันรู้เนี่ยโปรโมทกันในผู้เยผู้ใดรู้ของถิ่นนะครับ
ครับ
ครับครับ
ครับ
ประชาสัมพันธ์ประชาสัมพันธ์หาผู้เรือคนหัวจักหลายแล้วล่ะคุณเดียว
ครับผม
นะครับอ่า
ครับผม
ครับขอบคุณหลายๆ
รวมใน
ครับ
ต้นต้นนะครับอาจารย์รวมใน
ครับครับ ครับครับ
ครับ
เป็น
ครับ
ครับ
ของนี้ขอให้ในส่วนเทศกาลปีใหม่กับอวยพรขออำนาจพระศรีรัตนตรัยจงปกปักรักษาอาจารย์ทั้งสองกับแฟน เอฟ ซี รายการให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์คิดปรารถนาสิ่งใดขอให้ท่านสมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกท่านทุกคนทุกคนเถิด
สาธุครับ สาธุครับ
สาธุขอบคุณครับคุณธนพลครับ
อ่าลมเย็น ลมเย็น ลมเย็นมีแฮงแล้ว
เออ เพิ่นเป็น เพิ่นเป็นมหาเก่าเด้นี่เมื่อก่อนสมพ่อเพิ่นมาแต่มากับธรรมะเด้พิธีกร
ครับ ครับ
อ่ะก่อนสิไปเรื่องอื่นเนาะเดี๋ยวพิธีกร